รู้ไหมว่าทำไมคนอังกฤษถึงพูดภาษาแปลกๆ มีคำฝรั่งเศสปนเต็มไปหมด เรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยก่อนมีไอ้หนุ่มชื่อวิลเลียม เป็นดยุคนอร์มันดี คิดใหญ่อยากเป็นราชาอังกฤษ พาทัพข้ามน้ำมาตีกับพระเจ้าแฮโร ที่ทุ่งแฮสติงส์ ตีกันมาทั้งวันยังไม่รู้แพ้รู้ชนะ ทหารอังกฤษตั้งรับอยู่บนเนินแน่นปึก วิลเลียมเริ่มท้อแล้ว คิดว่าคราวนี้คงพลาด พอตอนบ่ายๆ มีทหารคนหนึ่งไม่รู้ใคร ยิงธนูขึ้นฟ้าแบบมั่วๆ ไม่ได้เล็งอะไรเลย ลูกศรมันลอยไปลอยมา แล้วดันตกลงมาเสียบตาพระเจ้าแฮโรเข้าให้พอดิบพอดี ตายคาที่ ทหารอังกฤษเห็นราชาตัวเองนอนแอ่งแม่ง ก็ใจหายวาบ วิ่งหนีกันจ้าละวัน วิลเลียมที่เกือบจะแพ้กลับชนะแบบหวิดหวิว ได้เป็นกษัตริย์อังกฤษไปซะงั้น นับจากวันนั้นพวกขุนนางฝรั่งเศสก็เข้ามาครองอังกฤษ คนอังกฤษเลยต้องพูดภาษาฝรั่งเศสปนกันมาจนถึงทุกวันนี้ แค่ลูกศรพลาดเป้านิดเดียว ถ้าวันนั้นไอ้คนยิงธนูมือมันไม่ลื่น โลกนี้จะเป็นยังไงกันนะ